ดีครับ อ่ะวันนี้ของธนัญชัยตอนนี้ไปชกที่ไหนบ้างเนี่ยหรือว่า3ยกเป็นส่วนใหญ่
ยังเพิ่งกลับมาจากยะลาครับ ไปช่วยเขาเก็บตัวทีมชาติมาครับ
อ๋อ ทีมชาติกีฬาอะไรยัง
ปัญจศิละครับ
อ๋อแล้วตอนนี้มีรายการที่ต่างประเทศหรือว่าที่ประเทศไทย
มี
จีนนะถอน
ชิงแชมป์ของสมัครเล่นครับที่อเมริกาครับเดือน 7นะครับ
เดือน7ที่จีนถอนไปแล้ว
ครับ
รอเดือน7เลยตอนนี้เน้นต่างประเทศเนาะ
ครับ ก็ไม่มีน้ำหนักที่ไทยครับ
เอาเหรอต่างประเทศนี่เป็น5ยกหรือว่า3ยกครับ
ครับ แล้วแต่รายการเลยครับแล้วแต่ถ้าแต่ว่าที่ไปชิงแชมป์ของมวยสมัครเล่น
เออ
เป็นแบบ แพ้คัดออกครับเป็นแบบต่อยทุกวันเหมือนสมัครเล่นปกติครับ
อ่า อันนี้ที่
ที่อเมริกาครับ
อเมริกาเป็นมวยไทยสมัครเล่นเหรอ ครับ โอ้พอแข่งวันเดียวได้ถึงแชมป์เลยเหรอ
อะไรนะครับ
แข่งวันเดียวถึงแชมป์เลยเหรอ
ไม่ครับแข่งประมาณ 3-4 วันนะครับ
อ๋อวันหนึ่งอาจจะต่อยประมาณสัก2รอบ 3รอบแล้วก็วันสุดท้ายเป็นรอบชิง
ครับใช่ครับต่อย ครับผม
อันนี้เป็นมวยไทยสมัครเล่นที่อเมริกา
ครับผม
ในนามทีมชาติไทยไหม
ใช่ครับ
อ๋อในนามทีมชาติไทยตอนนี้ห่างหายจากในเมืองไทยไปกี่ไฟต์แล้วที่ไม่ได้ต่อยกับนักมวยไทยเนี่ย
โอ้ ผมไม่ได้ต่อย5 ยกมาตั้งแต่แพ้พี่เพชรมรกตครับประมาณจะเป็นปีแล้วครับ
7-8 7-8 ปีเลยเหรอ
ปีไม่ประมาณ 7-8 เดือนครับ
7-8 เดือนเลยเหรอเออ ก็ตอนนี้ก็โกอินเตอร์เต็มรูปแบบ
ครับ
น้ำหนักเราตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆก็73ครับ73 74
ประมาณ100 140กว่าๆ150อ่ะ
ไฟล์นี้ก็ต่อยเยอะอยู่ครับต่อยต้อง70
เออ
โล แต่เข้าที่ต้องประมาณ67 68นะครับเข้าที่
แล้วไม่มีปัญหาแล้วนานๆได้ต่อยทีนึง
เหนื่อยอยู่ครับ
น้องชาย
ขนาดวันนี้ต่อยแบบว่าคุมมายังเหนื่อย
รอรายการเบื่อจนเบื่อเหมือนกันนะบางทีเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วเมืองไทยก็คือตอนนี้ก็ แน่นอนแล้วน่าจะไม่มีคู่ชกเลย
ถ้ามีก็ชกครับ
อ๋อถ้ามีก็ชกเหรออ๋อคิดว่าเซ็นสัญญาเฉพาะต่างประเทศอย่างเดียวไม่ใช่นะ
ถ้ามีก็ชกครับ
ถ้าในเมืองไทยนี่ต่อยใครได้บ้าง
แล้วแต่เขาจะจัดเลยครับ
ใหญ่ๆเหมือนกันเนี่ยต่อยใครได้บ้าง
แล้วแต่เลยครับ
มันมีใครบ้างอะเวทเนี่ยเวทนี้มีใครบ้างอะ
ใช่
เวทนี้มีใครบ้าง
ทำไมนะ
เวทนี้มีใครบ้าง
ไม่มีละต่อยฝรั่งอย่างเดียว
ตะวันฉายเหรอ70
ต่อยฝรั่งหมดแล้ว
ไม่มีหาคู่ยากเลย
ครับ
ฝรั่งอย่างเดียวเนาะ
ร้อยอะไรร้อยอะไร50
ครับประมาณ140